โอเค ห่างหายกันไปนานกับ Minecraft เอาชีวิตรอดซีซั่น2 ก็ ใน part นี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ยินเสียงไอ้เกมเกมเมอร์นะ ซึ่งตอนนี้น่ะมันไปแล้วครับผม ไม่ได้ไปไหนหรอก คือมันก็อยู่ของมันนั่นแหละแต่โทรศัพท์ผมมันพังไง คือต้องเข้าใจด้วยนะคือโทรศัพท์กูพังอ่ะไอโทรศัพท์ที่ใช้โทรอ่ะมันเลยแบบ อัดคลิปด้วยกันไม่ได้ไงแล้วคือแบบถ้าโทรเครื่องเดียวแล้วก็อัดในเครื่องเดียวมันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเว้ยผู้ชม เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องละทิ้งการแบบเล่นกับมันนะ ซึ่งผมก็เลยต้องมาอัดคนเดียวอย่างนี้แหละถ้าใครมีวิธีการที่แบบอัดคลิปกับเพื่อนพร้อมกับการโทรไปด้วยแล้วได้ยินเสียงก็บอกผมเลยนะหรือบางทีมันอาจจะต้องไป สร้างห้องใน Discord แล้วก็อัดดูมั้งผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจะไปลองดูเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าใครมีวิธีอะไรดีๆก็แนะนำผมด้วยนะขอร้องละกูอยากกลับไปเล่นกับมันไอ้เหี้ยเพราะว่า ของกูก็อยู่กับมันน่ะกูอยากได้ของคืนว่างั้นเถอะโอเคก็ คลิปที่แล้วเราจบที่การพาไอ้ขี้โง่นั่นไปลงเหมืองใช่ไหมแล้วมันก็ตายหาในเหมืองนั่นแหละผมก็ทิ้งมันไว้งั้นแหละโอเคแล้วก็ สิ่งที่ผมไปซุ่มไปสร้างไปเก็บมานอกรอบก็คือ แร่ครับผมใช่ผมไปเก็บแร่มาเพิ่มนะซึ่งผมไปเจอเหมืองใหม่มาเป็นเหมืองที่โคตรใหญ่แล้วก็เจอรางรถไฟร้างด้วยใช่นี่คือจำนวนแร่ที่ผมเก็บมาได้เพชรมาแล้ว6เม็ดนะแล้วผมจะทำ Diamond Pickaxe แล้วก็ทำโต๊ะ enchant เนี่ยนะมันต้องใช้5เม็ดไงโอเคก็คือแบบเวอร์ชันนี้มันปรับ rate drop ของเพชรแบบน้อยมากเลยคือแบบเจอเพชรปุ๊บก็เจอแค่เม็ด2เม็ดเนี่ยปกติเจอทีก็เจอ 4-5 เม็ดเลยถูกต้องไหมนี่มันเจอน้อยมากเลยผู้ชมโอเค ก็แน่นอนครับผมสำหรับบ้านตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะแค่มีแค่กล่องเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นแหละไว้ใส่ของแต่ว่าผมมี plan ว่าผมจะเจาะรูตรงนี้ไปแล้วก็ทำเป็นห้องไว้สำหรับ enchant อาวุธนะเราจะตีบวกอุปกรณ์ของเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้แล้วก็ แร่ค่อนข้างเยอะแล้วผมก็มีชุดเกราะเหล็กแบบเต็มเซตแล้ว part นี้เราจะมาทำอะไรใช่ part นี้ผมจะมา ทำการไปบุกคฤหาสน์ นั่นแหละครับผู้ชมนั่นคือการที่ผมจะไปบุกคฤหาสน์ในคลิปนี้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าผมไหวแน่นอน แต่สภาพชุดเกราะกูไม่น่าจะไหวว่ะ ช่างมันใช้อธิพังให้มันหมดไปก่อนหรือว่าเรา craft รอไว้เลยก็ได้มา เอาเหล็กมาชูบชูบชูบมาเดี๋ยวเรา craft รอเลย พอแบบเกราะมันแตกที่นู่นแล้วก็จะได้ใส่ที่นู่นเลยไงGenius โอเค ชุบ เก็บเหล็กไปแล้วก็ ถ้าเห็นเนื้อซอมบี้เยอะตรงนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกผมจะเอาไว้กินไปถามว่าทำไมไม่กินของดีๆทำไมต้องกินเนื้อซอมบี้ด้วยกูจนจบไหม โอเค อันนี้ก็น่าจะเตรียมพร้อมพอละ torch เออว่ะ torch ใช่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  คฤหาสน์มันค่อนข้างที่จะมืด มืดมันมีจุดที่มืดหลายจุดอะเพราะฉะนั้นเราควรจะเตรียมตัว สำหรับการทำของเรืองแสง วับเข้าให้เรียบร้อย แค่นี้ก็น่าจะพอแต่ถ้าไม่พอไงก็ค่อยไป craft ใหม่ก็แล้วกันเราไม่มี torch เลยเพราะฉะนั้น เอาถ่านติดตัวไปสักนิดนึงโอเค หลังจากนั้นก็ อ่ะเดี๋ยวขอมารีวิวความคืบหน้าของนอกบ้านก่อนละกันก็อย่างที่เห็นครับผมฟาร์มวัวก็ ค่อนข้างที่จะอึดอัดแล้วก็หนาแน่นเลยเดี๋ยวมีเวลาว่างค่อยขยายมาส่วนฟาร์มอ้อยก็ กว่าจะโตแล้วมันก็โตแค่นี้ด้วยนะเดี๋ยวผมค่อยมาขยายใหม่แล้วก็ฟาร์มข้าวก็โตแบบโตเอาโตเอาเลย ส่วนตัวนี้แน่นอนผมได้ถางต้นไม้นี้ไปแล้วผมก็ได้เอาลาวาออกไปแล้วนะผู้ชมแล้วก็ทำเป็นฟาร์มแครอทนะเดี๋ยวพื้นที่โล่งๆตรงนี้ผมจะเคลียร์เพิ่มแล้วก็ทำเป็นฟาร์มฟักทองกับฟาร์มแตงโมยังไงล่ะมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนว่าข้างบนนั้นมีอะไร ใช่แล้วนี่คือฟาร์มหมูนั่นเองนะเราจะได้มีอาหารกินแบบหลากหลายส่วนข้างๆก็คือแน่นอนบ่อลาวาผมทำการเก็บลาวาตรงนู้นแล้วก็มาไว้ตรงนี้เพราะว่าผมจะเคลียร์พื้นที่ตรงนู้นเพื่อที่จะเอาไว้แบบทำนู่นทำนี่หลายๆอย่างนะผู้ชมซึ่งดูวางท็อตได้แบบ อยากจะกูจะบูชามาไหนชิบหายแม่งวางเป็น redstone torch ด้วยนะโอเค ก็มีแค่นี้แหละมาเดี๋ยวเราจะไปบุกปราสาทกันเลยดีกว่าบายเลย let's go เรามีอาหารพร้อมอาหารที่โคตรจะอร่อย เปิดมามันก็น่ากลัวเลยโถ่เอ้ยโหแต่การตกแต่งของเขานี่แบบ จ้าบมากเลยผู้ชม หลังบันไดมันต้องมีประเด็น ไม่มีว่ะ เอ้ย โอเคเราไปไหนกันดี สำรวจขวาก่อนแล้วกันนะ มา มันจะมีอะไรมาต้อนรับเราไหม ไม่มีเนาะ ใจจริงก็อยากจะยึดบ้านไอ้คฤหาสน์ที่เป็นของตัวเองมากเลยนะ <laughs> แต่ว่าแบบ แม่มันต้องทำได้สิวะมาเดี๋ยวผมจะพิชิตคฤหาสน์นี้แล้วก็ยึดเป็นบ้านของตัวเอง แต่จะทำให้ดูเลยผู้ชมว่าผมมันโคตรแข็งแกร่งและทรงพลังขนาดไหน จากการที่ผมไปฝึกมาอุ้ยเจอว่ะ โหอยู่กับไอ้ชาเขียวด้วยไปแล้วเฮีย เฮ้ยไม่ต้องโล่ไม่ต้องใช้โล่ตบสด ว้ายเฮีย ใส่กอเหล็กเนี่ยโอ้โหโดนลดตั้ง4หัวใจ ไปโอเคจะได้ ใน Emerald มาโอเค เชี่ยเขียวไปไหนเนี่ย เชี่ยชาเขียว เดี๋ยวผมจะไม่อยากให้มันระเบิดอ่ะเดี๋ยว ห้องที่มันสวยๆมันจะเป็นรูขี้เกียจต้องมาซ่อมเข้าใจไหม นั่นแหละ โอ้ยโหยังเห็นชัดเลยว่าเลเวลผมได้มาเยอะมากอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย ยูโดเหรออ๋อไม่ใช่เว้ยเชี่ยคิดลึกทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อมันเป็นหน้าไอ้นี่นี่หว่า ผมคิดไอเดียอะไรเจ๋งๆออกละ ไหนลองดูสิว่าข้างในมันจะมีอะไรเรามาลุ้นกันเถอะว่าข้างในนี้มันจะมีอะไร ไม่มีเหี้ยอะไรเลยโอ้โหสวัสดีโอ้ยสองตัว ข้างในจะเจอปะเนี่ยโอ้โหข้างในก็มีหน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 ีเหี้ยเหี้ย โอ้ย วิ่งเร็วมากขวานต้องเจอขวานไหมล่ะ ถูกต้องไหมว่าขวานต้องเจอขวาน ดาบเถอะ โอ้แต่ดาบก็จะพังแล้วนะไม่เป็นไรผมพกเหล็กมาเดี๋ยวผมคราฟเอากันเลยก็ได้ โอเคตรงนี้มันขึ้นไปได้แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งขึ้น มันขึ้นไปตรงไหนนี่โอ้โอ้โหเจ็บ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 หลังมีปะหลังมีปะ เออชิบหายแล้วไงผู้ชม โอ เควิ่งไปฮิวก่อน กินกินกิน โอเค ฮิวฮิวฮิวโอเคเราลืมสำรวจห้องนี้เลย โอ้ยกล่องเยอะแยะกล่องเยอะแยะรวย ฉันรวย มา โอ้โห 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 เสียงมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้โอ้โอ้โอ้โห นี่มันเต็มไปด้วยอันตรายเราขึ้นไปดู จะเจอกับอะไร เจอกับอุ้ยเดี๋ยวนะ มันห้องใต้ดินเลย เดี๋ยวมันทำห้องใต้ดินมาด้วยเหรอ เฮ้ยอยากรู้อะ อยากรู้อยากเห็น มันคืออะไร มันคืออะไร มันวนไปวนมาเรื่อยๆคืออะไร มันจะมี jump scare ป่ะไหนเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห diamond จะเพ ได้แล้วประหยัดได้แล้วโอเคเอา โลมาให้หมดครับลูกเมล็ด โอ้ยดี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 จัดเลยดีจัดเลยได้เกาะ diamond เกาะ diamond ฟรีผู้ชมเกาะ diamond ฟรี ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม โอเคคุ้มคุ้มคุ้มบอกเลยคุ้มฮะเกมไม่ได้มาด้วยของทั้งหมดก็ต้องเป็นของผมสิอุ้ย โอ้โหหวานเป็นชานพองเฮ้ยอย่า ไม่ให้นายแตะตัวฉันหรอกนะอย่าหวังเลย ปึ๊บอันนี้ห้องดอกไม้โอเค เฮ้ยกล่องตรงนั้น ช่างน่าสนใจเหลือเกินแต่ว่าทางแม่งโคตรน่าแบบโดนดักตุยเลย สักไอ้เชี่ยผอง เฮ้ยมันคืออ๋อแผ่นเพลงโอเค เก็บมาครับเฮ้ยกระดูก เอามาหน่อยมาหน่อยผมต้องการกระดูกมากผู้ชม โอเคไปเลย โอ้ตกใจหมด ฮึบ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 เรียบร้อย นี่อะไรเนี่ยห้องขังเหรอ โอเช ห้องขัง ห้องขัง มา ผมว่ามา มีอะไรต้อนรับเราไม่มีเฮ้ย กระมัง เอ้ยไม่ใช่กระมังเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ ถ่าย ไหเนี่ยบอกว่า ไม่รู้จะเรียกไงวะคือเอาง่ายๆคือมันเป็นที่ปรุงยาผู้ชม โอ้จะมืดเดี๋ยวมันมืดแล้วนี่หว่าใช่ไหม นั่นไงมืดเลยจริงด้วยเสียงจิ้งหรีดร้องอย่างนี้ ตรงนี้มีแตงโมเอ้ยแตงโมก็เฮียละ <coughs> อะไรเนี่ย มันเป็น นะมันวาดเหมือนซอมบี้เลยอะ เนี่ยสีมันเหมือนซอมบี้มากเลยนะเนี่ยไอเนี่ยสีเนี่ยมันเป็นสีของกางเกงซอมบี้เนี่ยแล้วก็สีเนี่ยเป็นสีเสื้อซอมบี้เนี่ย เฮีย Easter egg โอ้ยไอเชี่ยชาเขียวไปไกลตีนกูเลยนะไอสัตว์ไปละกันโอ้เจอแขกไม่ได้รับเชิญ เดี๋ยวนะแขกไม่ได้รับเชิญกูนี่สิแขกไม่ได้รับเชิญไอ้เหี้ยกูเข้าบ้านมันอ่ะกูมาปล้นบ้านมันแล้วก็ฆ่าคนในบ้านมันไอ้เหี้ยกูนี่แหละแขกไม่รับเชิญมันอ่ะเป็นคนเจ้าเป็นคนแบบเป็นเจ้าของบ้านอ่ะไอ้เหี้ยแล้วกูมาอยู่ในบ้านเขาเนี่ยไอ้สัตว์กูนี่แหละคือแขกไม่ได้รับเชิญ แต่ไอ้ขี้นี่ก็คือแขกไม่ได้รับเชิญเฮ้ย เฮ้ย มัน อย่า ตบนี้เอาบางพังพอดีบาง โอเคเดี๋ยวผมต้องคราฟอะ โอ้แต่ของมันเยอะมากเลยอะ อาจจะต้องฝากของก่อนมั้ง โอเค ทำก็ทำ เดี๋ยวผมทำที่ฝากของก่อนแป๊บนึง ทิ้งนี่ไปทิ้งนี่ไปแล้วก็ เอาโต๊ะคราฟมาโอเค วางไว้ฟึบ แล้วก็คราฟกล่องมาครับผู้ชมชึบชึบชึบ แล้วก็เอาของพวกนี้เก็บไปก่อนเหล็กติดตัวไว้ ตอนนี้เก็บนี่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 เก็บเก็บไปก่อนยังไม่ได้ใช้ ชึบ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 โอเค ตอนนี้ตัวเราก็โล่งแล้วก็เดี๋ยวเราคราฟดาบมาครับผู้ชมโอ๊ย เกือบตาย อะไรของเนี้ยเดี๋ยวเจอชั้นนี้เลยเหรอมันต้องเจอชั้น3ไม่ใช่เหรอไอตัวนั้นอะ เวรกรรมแล้วไง เวรกรรมแล้วไงจะสู้มันยังไงดีเนี่ยธนูก็ไม่มี ธนูของไอเชียผอมมันต้องอยู่กับเรา เรามีธนูเชียผอมอยู่ใช่ไหม ธนูไอเชียผอมไม่มี ธนูไอเชียผอมไปไหน โอ้ยโดนเจ็บอะ โดนแรงมากผู้ชม โอ้เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โห โอ้ เฮ้ยอีอ่า โอ้ใส่ของให้หมดอุ้ย ชักจะ เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะตัวเอง ตัวเองจ๋า เขาว่ามันเริ่มแม่งๆแล้วตัวเอง ของก่อนโอเค เก็บธนูไว้ฆ่าตัวบอสนั่นดีกว่า ถ้าเราฆ่ามันเราจะได้กุมารมาคุ้มครองชีวิตเรา โอเคมาทีละตัวนี่ เฮ้ยลืมไปไม่มีโล่ลืมใส่โล่ โอ้ยเดี๋ยวลืมใส่โล่ลืมใส่โล่เดี๋ยวนะโล่ เดี๋ยวนะโล่เรา โอเค โล่แตก จัดสุดยอดจริง แม่ตีแรงหายเลยล่อซะโล่กูไม่เหลือ มันทำให้โลกกูไม่เหลือซากเลยสัตว์นี่แหม่ตีแรงกันจริงเลยเนาะพวกพี่เนี่ยพวกพี่ก็ใจเย็นกันบ้าง ผมว่าเราควรจะเปลี่ยนชุดเกราะเลยดีวะ โอเค เป็นความคิดที่ไม่เลวกับการเปลี่ยนชุดเกราะ โอเค ถือว่าถึงโอ้โห มา มีธนูแล้ว ที่กูเล็งธนูปุ๊บมึงหนีเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเย็นดิ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนมีของป่ะไม่มีโอเค โอ้โหตกใจใช่ไหมเอาจระเข้มางับเลย มาดิ ไง ตูมสวย creeper สวยเรียบร้อย โอเค แหมมีชาเขียวอยู่ข้างกายเรานี่มันดีจริงๆเลย โอเคเดี๋ยวเราอันนี้ก่อน ชั้นหนังสือจำเป็นนะผู้ชมผมบอกเลยจำเป็นมาก โอเคนั่นไงกุมารเจอละ ผมเป็นรูทะลุไปข้างล่างเลยอะไรเนี่ยสังเวียนมวยเฮ้ยมาดิมา มวยกูล่ะมวยแม่งละหวยไอ้สัตว์
But I'm gonna be butt ass naked so the wind can just be hitting my balls and shit.
เฮ้ยเดี๋ยว มาจากไหนมาจากไหนมาไม่ซุกไม่เสียงมาไม่ซุกไม่เสียงเก็บกุมารเก็บกุมารเก็บกุมารโอเคเก็บกุมาร กิน วิ่ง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 เนี่ยโอ้ย เฮ้ยมันมาไม่ซุกไม่เสียง โอเคแล้วได้กุมารมาแล้วหนึ่งตัว ส่วนตัว ส่วนมึง จะเอาไงกับมึงดีเนี่ย จะฆ่ามันยังไงดีแต่ก่อนนี้เราควรที่จะอุดตรงนี้ก่อน อันตราย ต่ำไป เล็งดีๆปุ๊บนั่นแหละโอเค ฮะเดี๋ยวตะกี้กูเห็นอะไร เดี๋ยว นะ กูตาฝาดไปใช่ไหม กูโอ้โหซอมบี้ถือกุมาร เวรกรรมแล้วไงมันจะแล้วมันจะเป็นยังไงเราจะตีมันตายไม่อยากรู้ลองหน่อยดิ โอ้โห ซอมบี้ถือกุมารไฟเลยเฮีย มึงกล้ามากเลยนะทำกุมารกูแตกในเฮีย เรียบร้อยกุมารเราไปแล้วโอ้โหของดีเก็บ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 เร็วๆโอ้โหดีมากผู้ชมดีมาก ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม โอเคเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องรอฟาร์มอ้อยแล้วดิ เรามีหนังสือเยอะมากผู้ชม เดี๋ยวเราทำเอาชั้นหนังสือนี่ไปวางใกล้ๆกับโต๊ะ enchant เพื่อที่จะเสริมพลังให้มันแกร่งขึ้นแน่ genius นี่เป็นการเล่นแค่ในระยะเวลาสั้นๆแต่กูกลับเล่นมาไกลสักขนาดนี้อันนี้จริงๆถ้าผมมีเวลาเล่นเยอะกว่านี้ผมน่าจะแบบฟาร์มของมันได้เยอะกว่านี้มากเลยนะผู้ชมแต่ว่าคือ งานผมเยอะไงผมติดงานแล้วก็ติดเรียนด้วยช่วงนี้เพราะว่ามันจะสอบแล้วนะ โรงเรียนใครใกล้จะสอบแล้วบ้างเอ่ยอยากรู้จริงๆเลย ขวานแตกไม่เป็นไร ชิวๆนี่ขวานฟรี <laughs> เพิ่งสังเกต เชี่ยเดี๋ยวสวยมากเลยเดี๋ยวขอหน่อยขอเลยเฮ้ย เฮ้ย ลายสวยมากผู้ชม เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยพูดจริง เก็บขอปล้นหน่อย ลายสวยมากลาย ฮะ โดนอะไรอีกเนี่ย กูโดนอะไรอีก กูโดนอะไรอีก เดี๋ยวนะ โอ้ยอ๋อโอเคเชี่ยผอมกูไปละ ตกใจเป็นไงล่ะอ้าว โอเคปล่อยมันไปเลยไม่ใช่บ้านกู เป็นเตียงนอนที่สวยจริงเลยนะผู้ชม แต่มันคือเตียงนอนที่ไม่สามารถนอนได้ Jesus Christ Hell Holy hell โอ้ my God คลังสมบัติมา เอามาให้หมด เอามาให้หมดไม่ให้เหลือ ได้แต่ เอามาให้หมดเลยเอามาให้หมดเลย ถึงเราจะมีเยอะเกินแต่ว่าเราก็จะใช้มันผู้ชม ของดีโอ้ มึงเอาหนังสือมาตบกูเลยเหรอฮะ นี่คุ้มมากเลยนี่ผู้ชมมานี่คุ้มมากเลยบอกไว้ก่อน แต่ถ้ามีเจมาด้วยก็น่าจะสบายอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันมีคนระวังหลังให้ไงแต่นี่คือมันไม่มีคนระวัง <laughs> ทุยไอ้เหี้ยลิ้นพันมันไม่มีคนระวังหลัง มันไม่มีคนระวังหลังให้อ่ะมันเลยแบบเสียวๆนะเฮ้ย ไอ้เชี่ยมึงเอาตั้งแต่กูยังไม่ได้ขึ้นไปเลยเหรอไอ้เชี่ยมึงใจเย็นๆดิเดี๋ยวกูกินก่อน พี่นี่ก็รีบจังเลยนะพี่ชายนะแต่ว่าตรงไปตรงนี้มันโอ้โหแหลกโอ้โอ้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ โอ้ยว่า มึง กูจะจดจำมึงไว้ในความทรงจำกูตลอดไป แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่พร้อมสู้ ขอปล้นของมึงก่อน ขอปล้นของในคฤหาสน์มึงให้มันหนำใจกูก่อนแล้วกูค่อยไปสู้ โอเค หวังว่าในนี้คงจะไม่ โอ้โหชั้นหนังสือเยอะมากเลยผู้ชม บอกได้คำเดียวว่าคุ้มจัดอะมาที่เนี่ยเดี๋ยว ผมเลิกรู้ก่อนแล้วกันชั้นหนังสือเดี๋ยวถ้าผมต้องใช้มันเดี๋ยวผมมาใหม่มันมีเยอะอยู่แล้วแหละ คือโชคดีมากที่เราสปอนมาแล้วเจอคฤหาสน์ใกล้ๆเนี่ย ถือว่าดีนะผู้ชมก็คือไอ้เจมมันเป็นคนหาเจอเลยไงมันไม่ใช่ผมหาเจอ ถ้าผมไม่สั่งให้มันไปตัดไม้ตรงป่าสีดำเนี่ยผมก็มันก็ไม่
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เจอเฮ้ยโอ้ สวยเหี้ยกูกลับเลยสัตว์กูไม่อยู่เลยเหี้ยตัวเหี้ยมีสองตัวไม่อยู่แล้วกลับแล้ว อันตรายอันตรายอันตราย มีกี่ชีวิตก็ไม่พอมีกี่ชีวิตก็ไม่พอเก็บมารูทกลับมา ข้าวเม็ดแตงโม เต็มอีกอ่ะโอเคโอ้ยกลับแล้วไม่ไหวแล้วผู้ชมมีกี่ชีวิตก็ไม่พอ จะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว แต่เช้าแต่ก็ยังไม่เช้า มีกี่ชีวิตก็มีไม่พอกับคฤหาสน์หลังนี้เฮ้ย โอ้โอ้ โอเคมันไม่เห็นไม่เห็น แล้วก็ต้องมาเดินกลับบ้านตอนคืนโคตรเปลี่ยวเปล่าจริงๆเลย แหม่ เสียดายมากเลยผมตายคุณผู้ชม เลเวลจะ40อยู่แล้วตันมาตายไอ้บ้าช่างมันผมไม่อะไรผมไม่ซีเรียสหรอกผู้ชมชิวๆหาใหม่ได้ โอเค กลับมาแล้วนอนก่อน ผมจะจัดเรียงการเก็บของใหม่นะก็คือ หีบตรงเตียงนอนเนี่ยมันจะเป็นหีบที่ไว้เก็บของแบบพวกแร่ๆไอ้พวกของที่แบบต้องเปิดหีบเก็บหรือว่าต้องไปเก็บจากที่ที่มันแบบ เป็นที่อันตรายอะไรประมาณนั้น ซึ่ง แผ่นเสียงกุมารเนี่ยแหละ โอเคแค่นี้แหละแล้วก็เราได้ธงมาผู้ชม เป็นธง โคตรเท่อะลายเนี่ยดูดิ ดูดิ โคตรเฟี้ยวอะ ฟึบ เอามา เฮ้ยปักผิด จบเลยโอเคกลับมา ฟึบ เอามา ปักตรงนี้ นั่นแหละโคตรแจ๋วอะโคตรแจ๋วอะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อนแล้วกันเอ้ยลืมไหมนี่โอเค เก็บหนังสือให้หมดเลยเก็บหนังสือให้หมด แล้วก็ เก็บนี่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 เก็บเม็ดแตงโมบีทรูท เม็ดฟักทอง หีบเก็บไป name tag มี name tag นี่ว่ะลืมเก็บ name tag เลย โอเค ชึบชึบชึบ กระดูกเก็บ นั่นแหละ แล้วก็เก็บชุดเกราะเพชร แล้วก็เก็บหนังสือโอเค ผมว่าผมได้แล้ว ได้ตัว enchant แล้วล่ะ ทำใน part นี้เลยก็ได้มา เก็บเหล็กเก็บนี่ไป ชึบชึบชึบ แฟบแฟบนั่นแหละ แผ่นเพลงมีเยอะมาก นะ แล้วบ้างเราค่อยเปิดฟัง เราต้องใช้ obsidian ด้วยนะผู้ชม เพราะฉะนั้น ปะ ได้เวลาไปถม ลาวาตรงนั้นกัน จุบ ลาก่อน obsidian ฉันจะเลิกบูชานายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นานี้ โอเค เดี๋ยวเรากดก่อน ครบแล้วมา ได้เวลาเข้าสู่ความเทพละ ก่อนอื่นเลย เราต้องทำการ ครับแน่นอนฟึบ โอเคแล้วก็ต้องใช้ชั้นหนังสือ ค่อนข้างที่จะเยอะ เอาเป็น กดแม่งให้หมดเลยไรสัตว์โอเคพูดได้แค่8กดมาตั้งเยอะได้แค่8พระเจ้า เอ้ยมีอีกกดมาโอเค24น่าจะถือว่าพอนะโอเคคลิปนี้ก็พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็ร้อนมากเลยผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบ